พี่สันสิตานะคะ ดุลยธรรมทัศน์อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ ตัวเองคิดว่า หกสิบ ขึ้นแล้ว ก็อยากดูแลตัวเอง รักตัวเอง ทำให้ตัวเองแข็งแรง ส่วนเรื่องภาพพจน์ที่จะออกมา เรื่องสวย เรื่องหุ่นดี อันนั้นผลตามมาค่ะ <laughs> แล้วก็ก็จะมีเรื่องกีฬาลีลาศด้วย นะคะ ก็มี เต้นลีลาศด้วย แต่มันช่างมันย้อนแย้งอะค่ะ กีฬาลีลาศนี่จะใช้เรื่องการ เกร็งขา กล้ามเนื้อ หรืออะไรพวกนี้ แต่ว่าโยคะฟลายนี่ก็จะเป็นการ อ่อนตัว แล้วก็เรื่องการ smooth ของเอ่อเรื่องสรีระ ความ แข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่แต่ละส่วน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้ได้เพื่อรับน้ำหนักของเรา อันนี้สำคัญค่ะ แล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ย อายุมากแล้วต้องรักตัวเองต้องแข็งแรงค่ะ ชีวิตของเราไม่มีใครดูแลเราเท่ากับตัวเองค่ะ